ดีค่ะ วันนี้ยุ้งข้าวจะมาเล่นจ้ำจี้มะเขือเปาะให้เด็กๆเพื่อนๆแล้วก็คุณครูเห็นนะคะ เล่นกับป๊าป๊าค่ะ
จ้ำจี้มะเขือเปาะ กะเทาะหน้าแว่น
แว่น
พายเรืออบแอ่น อาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด เอากระจกที่ไหนมาส่อง
มาส่อง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง นกขุนทองร้องฮู้จ้ำจี้มะเขือเปาะ
เปาะ
กะเทาะหน้าแว่น
หน้าแว่น
พายเรือ
พายเรืออบแอ่น
อาบน้ำ
อาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด
เอา
เอากระจก
ที่ไหน
ที่ไหน
มาส่อง
มาส่อง
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
มองมอง นกขุนทองร้อง
ฮู้
จ้ำ
จ้ำจี้มะเขือเปาะ
กะเทาะ
กะเทาะ
หน้าแว่น
แว่น
พาย
พายเรืออบแอ่น
อาบ
อาบน้ำ
ท่า
ที่
ไหน
อาบน้ำอาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด
เอา
เอา
กระจก
กระจก
ที่ไหน
ที่ไหน
ส่อง
ส่อง
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
มอง
มองมอง
มอง นกขุนทองร้อง
โอ้ยเธอ
จ้ำ
จ้ำจี้มะเขือเปาะ
กะเทาะ
กะเทาะหน้า
แว่น
แว่น
พายเรือ
พายเรืออบแอ่น
อาบน้ำ
อาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด
เอากระจก
เอากระจก
ที่ไหน
ที่ไหน
ส่อง
ส่อง
เยี่ยมเยี่ยมองมอง
เยี่ยมเยี่ยม มอง
นกขุนทองร้อง
ว้ายทำไมมีแต่นิ้วหนู
จ้ำ
จ้ำจี้มะเขือเปาะ
กะเทาะ
กะเทาะหน้าแว่น
หน้า พาย
พายเรืออบ
อบแอ่น อาบน้ำ
อาบน้ำท่าไหน
อาบน้ำ
ท่าวัด
เอา
เอา
กระจก
กระจก
ที่ไหน
ที่ไหน
ส่อง
ส่อง
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขนทองร้องฮู้ร้องยาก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 
จ้ำ
ไม่แต่นิ้วหนูอะ
จ้
จ้ำจี้มะเขือเปาะ กระเทาะหน้าแว่น พายเรืออบแอ่น
อาบน้ำท่าไหน
อาบ ไหน อาบน้ำท่าวัด
เอากระจก
เอากระจก
ที่ไหน
ที่ไหน
ส่อง
ส่อง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยม
นกขุนทองร้อง
ว้าหนูต้องมาก่อนได้เลยฮะมะเขือ
จ้ำ
อ้ำ
จ้ำ
จ้ำจี้มะเขือเปาะ กระเทาะหน้าแว่น พายเรืออบแอ่น
อาบ
อาบน้ำ
น้ ท่า
ท่า
ไหน
ไหน อาบน้ำท่าวัด
เอา
อาบน้ำ
เอา
เอากระจก
ที่ไหน
ที่ไหน
มาส่อง
มาส่อง
เยี่ยมเยี่ยมมอง
หนูมีนิ้วนิ้ว
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม
มองมอง นกขุนทองร้อง
ฮู้
จ้ำ
จ้ำจี้มะเขือเปาะ
เขือเปาะกะเทาะ
กระเทาะ
หน้าแว่นพายเรืออบแอ่น อาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด เอากระจกที่ไหนมาส่อง
มาส่อง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยม นก
นกขุนทองร้อง
วู
จ้ำ
จ้ำจี้มะเขือเปาะ
กะ
เดี๋ยว
เทาะ
คุณครูบอกว่าอย่านานเกินนะ อย่านานเกินสามนาที
โอเคงั้นพอแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ